นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะ ผักทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ จังหวัดศรีสะเกษยกระดับผ้าทอเบญจสีด้วยนวัตกรรมสู่การยั่งยืนในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ณ เวทีการแสดงบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดงานการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ภายในจังหวัดหรือต่างจังหวัดตามโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ กิจกรรมยกระดับผ้าทอเบญจสีด้วยนวัตกรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต นายนพพงษ์พลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายชัยชนะพลาพงศ์รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมกิจกรรมคับคั่ง นางสาววริศราโสภาคพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ภายในจังหวัดศรีสะเกษหรือต่างจังหวัดตามโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวแบบบูรณาการ กิจกรรมยกระดับผ้าทอเบญจสีด้วยนวัตกรรมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครั้งนี้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดได้กำหนดดำเนินการตามโครงการดังกล่าวในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยบูรณาการกับงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษ ณ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป จำนวน หนึ่งร้อยสิบ กลุ่ม แยกเป็นประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน สี่สิบสอง บูธ ประเภทอาหารจำนวน สี่สิบสาม บูธ ประเภทเครื่องดื่มจำนวน สิบ บูธ ประเภทของใช้จำนวน สิบ บูธ ประเภทสมุนไพรจำนวน ห้า บูธ และหน่วยงานราชการจำนวน ยี่สิบสอง บูธ ประกอบด้วย เกษตรจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด พาณิชย์จังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษ ไปรษณีย์จังหวัด สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ และศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวค่ะว่า รัฐบาลได้กำหนดนโยบายโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ให้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหามุ่งสร้างความเจริญให้ชุมชนโดยมุ่งเน้นไปที่ชุมชนหรือท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศโดยการพัฒนาภูมิปัญญาของท้องถิ่นสู่สากลทั้งการผลิตการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นให้เป็นสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่ามีจุดเด่นและจุดขายเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคทำให้เกิดกระบวนการพัฒนาที่ได้ประสานสามารถพลิกฟื้นให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนที่ยั่งยืนมุ่งให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้สามารถพึ่งตนเองได้อีกทั้งสามารถทำให้มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นได้รับการส่งเสริมและเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นจังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดวาระผ้าทอศรีสะเกษธานีผ้าสีแซวภายใต้แบรนด์ผ้าทอเบญจศรีเป็นหนึ่งในสิบวาระขับเคลื่อนจังหวัดด้วยความโดดเด่นและอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของจังหวัดดินแดนที่มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์และชาติพันธุ์ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำวัตถุดิบธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ผ่านกรรมวิธีการย้อมตลอดจนนำอัตลักษณ์ที่สำคัญในหลายๆด้านที่เป็นที่รู้จักมาผนวกกับภูมิปัญญาที่มีตั้งแต่สมัยโบราณการนำภูมิปัญญาพื้นถิ่นมาต่อยอดและพัฒนาให้เกิดสินค้าโอท็อปที่สามารถผลิตได้ตลอดทั้งปีสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้เพิ่มขึ้นให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านหรือชุมชนและเพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดภูมิปัญญารวมทั้งพัฒนาและยกระดับผ้าทอเมืองศรีสะเกษให้สามารถแข่งขันได้โดยสามารถถ่ายทอดส่งมอบองค์ความรู้ในทุกด้านการดำเนินการผ้าทอเบญจศรีแก่คนในชุมชนเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ที่สนใจให้ดำเนินต่อไปได้อย่างยั่งยืนจำเป็นต้องพัฒนาศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบผ้าทอเบญจศรีควบคู่ไปด้วยเพื่อให้องค์ความรู้การทอผ้าการฟอกย้อมสีธรรมชาติการออกแบบไปจนถึงแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ตลาดถูกถ่ายทอดต่อไปยังคนรุ่นหลังหรือผู้ที่สนใจสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ค่ะ ด้านเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษได้รับมอบหมายจากจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นตัวแทนประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีเมืองศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะ ณ ศาลเจ้ามูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถาน ตำบลหนองคลก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้นายทิวารุงแก้ว รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ประธานเครือข่ายศรีสะเกษโมเดล เป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีเมืองศรีสะเกษ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีรองประธานคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ และองค์เครือข่ายภาคประชาสังคมได้แก่ หอการค้าจังหวัด และ วาย อี ซี จังหวัด พุทธสมาคมจังหวัด สภาอุตสาหกรรมจังหวัด สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัด สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัด ชมรมธนาคารจังหวัด สโมสรไลออนศรีสะเกษ และสมาคมกีฬาจังหวัดเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้งานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีเมืองศรีสะเกษ กำหนดจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความตระหนักและภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์อันเจริญรุ่งเรืองของเมืองศรีสะเกษเสริมสร้างความสามัคคี ตลอดทั้งเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัดศรีสะเกษ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณสวนสาธารณะลานออดหลอด อนุสรณ์ สองร้อยสามสิบแปด ปีจังหวัดศรีสะเกษ และสวนเฉลิมพระเกียรติพระ พระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเปิดกิจกรรมรำบวงสรวงฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีศรีสะเกษ การเกาะนาคเมืองบาดาลค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่เกาะนาคเมืองบาดาล วัดไตรสามัคคี ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุวรรณเนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เนื่องในโอกาสงานเฉลิมฉลองสู่ขวัญบ้านบายศรีเมือง รุ่งเรือง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นนางรำทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ จำนวนกว่า สี่พัน คน จะได้เดินทางไปร่วมในพิธีเปิดงานและรำเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษโดยมีนายจันโตสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว นำหัวหน้าส่วนราชการอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่ และประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณร่วมในพิธีบวงสรวง นายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณกล่าวค่ะว่า ในการรำบวงสรวงในครั้งนี้ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษซึ่งทางจังหวัดและอำเภอได้มีกิจกรรม ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของกิจกรรม ก็ได้มีพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด และประจำอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เรามีกิจกรรมพิธีด้วยกัน สอง จุดคือ จุดที่หนึ่ง บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และบริเวณเกาะนาคเมืองบาดาล โดยสถานที่แห่งนี้เรียกว่าเกาะนาคเมืองบาดาล วัดไตรสามัคคี ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และของจังหวัดศรีสะเกษ มีความสวยงามและร่มรื่น เป็นแหล่งท่องเที่ยวสวยงามที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก และในช่วงเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองและท่องเที่ยวเมืองสี่เผ่าไทยศรีสะเกษนอกจากนี้อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณยังมีงานวัฒนธรรมลุ่มน้ำห้วยทับทัน ในวันที่ แปดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่บริเวณลานพระใหญ่หนองหู ตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จะมีการแข่งเรือประเพณี มีการรำเฉลิมฉลองอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ กิจกรรมชกมวยไทย มีมหรสพต่างๆ และการแสดงสินค้าโอท็อป พื้นบ้านของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก